ติดต่อพวกเราได้ที่โทร 091-625-3221 นะจ๊ะ หวยหรือลอตเตอรี่นะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยและสังคมโลกมายาวนานแสนนานมากๆเลยก็ว่าได้นะครับและส่วนมากที่ซื้อหวยส่วนมากก็จะถูกกินนะครับหวยแดกอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้นะฮะเราขอนำเสนอ 6 เคล็ดลับที่จะทำให้ท่านมีโอกาสถูกหวยเพิ่มมากขึ้นเคล็ดลับที่ 1 ปัดกวาดทำความสะอาดห้องนอนเลื่อนหัวเตียงไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกอย่าวางสิ่งที่เป็นมงคลเอาไว้ปลายเท้า 2. เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นทีวีวิทยุคอมพิวเตอร์ให้วางห่างจากที่นอนอย่างน้อย 2 เมตรเพื่อไม่ให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปทำลายหรือขัดขวางสัมผัสที่ 6 ซึ่งมนุษย์ทุกคนล้วนมีมาตั้งแต่กำเนิดเพียงแต่เก็บเอาไว้อย่างรู้เท่าไม่ถึงการและเมื่อท่านนอนหลับท่านก็มีโอกาสที่จะได้เห็นเลขเด็ดๆในฝันของท่านและนี่เองจึงไม่ควรนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาวางไว้ใกล้ตัว 3. นำถุงผ้าฝ้ายมาบรรจุดอกไม้แห้งตามตำราของดร.โรเบิร์ตระบุให้ใช้กลีบดอกโรสแมรี่และเกสรดอกเมลอนซึ่งในเมืองไทยไม้เมให้ใช้ดอกส้มหรือดอกกุหลาบแทนซึ่งดอกไม้ที่ทำสำเร็จรูปวางขายทั่วไปก็ใช้ได้จากนั้นให้นำไปวางไว้ใต้หมอนที่ท่านนอนทุกวันหมอนหนุนนะจ๊ะไม่ใช่หมอนข้าง 4. เตรียมกระดาษและปากกาเอาไว้บนหัวนอนทุกครั้งเมื่อตื่นจากความฝันก็ควรจดเอาไว้ก่อนว่าฝันเรื่องอะไรจากนั้นค่อยนำไปตีเป็นเลขนี่แหละฮะเคล็ดลับข้อที่ 4 5 ก่อนนอนควรจะนั่งสมาธิหรือนอนหงายแต่หลับตาแล้วให้ตั้งจิตมุ่งมั่นว่าหากเราถูกรางวัลที่ 1 เราจะใช้เงินที่ได้มาในการท่องเที่ยวใช้เป็นเงินทุนในการทำการค้าเตรียมไว้สำหรับค่าเทอมลูกๆในการเรียนจนจบมหาวิทยาลัยหรือซื้อรถใหม่ซื้อบ้านไปจนถึงการบริจาคการกุศลต่างๆและนึกภาพเอาไว้อย่างชัดเจนเลือกอะไรแล้วห้ามเปลี่ยนลองทำตามดูคืนนี้รับรองว่าฝันคุณนั้นอาจจะเป็นจริงก็เป็นได้ 6. บางครั้งความฝันนั้นก็ไม่อาจตีความเป็นตัวเลขได้แต่ก็อย่าเพิ่งลุกจากที่นอนล่ะเพราะความฝันแบบนี้อาจจะทำให้ท่านคุณคิดได้ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆอยู่ภายใต้ความฝันนั้นโดยเราจะต้องใช้จิตใต้สำนึกในการตีความก็คือให้ความคิดอื่นๆออกไปจากหัวเราให้หมดปล่อยใจให้ว่างและจะมีบางสิ่งบางอย่างมาให้คำตอบแก่เราเองเช่นฝันเห็นผีเสื้อปีกสีแดงนั่นหมายความว่าในวันที่ท่านต้องไปซื้อหวยท่านจะต้องสวมเสื้อสีแดงหรือถ้าฝันเห็นตึกสีฟ้าประตูสีเขียวนั่นเป็นสัญญาณว่าท่านจะต้องใส่เสื้อสีฟ้าและกางเกงสีเขียวไปซื้อลอตเตอรี่นั่นเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ถูกหวยประจำวันนั้นจะต้องเป็นผู้ที่คิดดีทำดีไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่โลภมากนั่นเองนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ 6 เคล็ดลับที่จะทำให้ท่านมีโอกาสถูกหวยเพิ่มมากขึ้นลองเอาไปใช้ดูนะครับระหว่างถูกหวยกับถูกแดกอันไหนจะถูกมากกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ